สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาที่งานกาชาดนะครับ เราก็จะมาดูว่าที่งานกาชาดเนี่ยจะมีอะไรอยู่บ้าง แล้วเคยมีคนสงสัยไหมครับว่างานกาชาดเนี่ยเขามีมาเพื่ออะไร แต่เท่าที่รู้มาเนี่ยก็คือว่างานกาชาดมีเพื่อว่าการที่จะจัดหารายได้เพื่อเข้าสู่สภากาชาดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้างในงานกาชาดเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับก็เป็นช่วงแรกๆที่เราเดินเข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่ามีโชว์รูมรถอยู่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของในงานกาชาดนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็มาถึงหัวใจหลักครับ ก็จะเป็น งานกาชาดส่วนกาชาดครับ
ยังแค่หา บ่เจอ
เดี๋ยวเราไปตักปลากันนะครับตักปลา
อายสิขอลาหักผัวเขาระวังนะเธอ ผู้ชายโง่เสือเสือยังห่วงเสมอ ยามเจ้าเส มีเจ้าของแล้วนะจากสกลนครไอเด้อละลา 20 บาท หากจะลาเจ้าอย่าหาคำเหมือนพันมาเบา เห็น โมเจ้า มาเบาเรื่องเราให้ฟัง มาแค่ความหมาย ความที่คิดถึง
ให้เด็กมันจับมือกันนั่นแหละ
ค่ะเลือกได้เลยค่ะ แบบไหนๆก็ราคาเดียวเลยนะจ๊ะอะไรแบบไหนก็20 บาท
ครับผมแล้วก็ มาจนสุดแล้วนะครับบรรยากาศงานก็ มีสินค้าทั่วไปที่ขายครับ ก็เราก็จะเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างพวก สินค้ารองเท้ามีงาน ตก ของ ดาวอะไรประมาณนี้ ครับ สิ่งที่สังเกตเห็นนะครับ ก็จะมีสิ่งที่แบบว่าแปลกตาอยู่บ้าง ซึ่งไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่า ในเรื่องของพวกสินค้า เช่นของก๊อปบางอย่างเนี่ยเราก็เห็นอยู่พวกซีดี
เอาเงินทอนอีกว่ะ
ก็ยังเห็นขายอยู่นะครับ ซึ่งงานนี้มันก็เป็นงานของ งานกาชาดซึ่งเกี่ยวกับรัฐบาลนะครับ ซึ่งตำรวจเนี่ยก็ผมว่าก็น่าจะมีอยู่แต่ทำไมถึงไม่มาตรวจตาตรงนี้ หรือว่ามันก็คือส่วนหนึ่งว่า ถ้าคุณขายได้คุณก็ แบ่งให้กับทางสภากาชาดด้วยก็แล้วกัน อย่างนี้หรือเปล่า แต่ก็ อย่างหนึ่งในเรื่องของสถานที่จอดรถนะครับ ก็ ปกติวันธรรมดาเนี่ย คนทั่วไปก็สามารถที่จะจอดได้ครับ แต่พอมาถึงวันงานทีไรเนี่ย ก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับ มาบอกว่าเนี่ยค่าจอดรถนะ10 บาทบ้าง20 บาทบ้างก็แล้วแต่ ว่าเขาจะตั้งกันเท่าไหร่ครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่า คือกลุ่มคนเนี้ยเขาเป็นเจ้าของที่ตรงนั้นหรือเปล่า ซึ่งพอเป็นงานอย่างนี้ทีไรก็ต้องเสียตังค์ทุกที หรือว่าเงินตรงนี้ก็ต้องเข้ากับกาชาดด้วย ขอแค่ว่าในภายในบริเวณเนี้ย คุณคิดจะทำอะไร ขอแค่บอกว่าส่งให้กับกาชาดก็พอแล้วหรือเปล่า ครับก็เป็นหนึ่งวัน ตอนเย็นที่เราได้มา เที่ยวงานกาชาดกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะเพลิดเพลินกับการมาดูงานในครั้งนี้นะครับ กับผมนะครับ ครับผมก็ เอาไว้คราวหน้าเจอกันใหม่ในงานอื่นนะครับ ขอบคุณมากครับ
ไอ้กอล์ฟเหรอ
อือฮึ
Wow.